มาวันนี้มาเปิดแพ็ค Player of the Week วันนี้เราเติมไป 35 เอ้ยเติมไป 35 บาท มีทองเก่า 30 มีอยู่ 225 ทอง เดี๋ยวเราไปเล่นไอ้นั่นเพิ่ม เล่นกิจกรรมเพิ่ม เราอยากได้ฟิลโฟเดน ดูซิว่าจะได้อะไร เอาเริ่มเลยไหมเปิดสูตรก่อน อยากได้ฟิลโฟเดน อยากได้ฟิลโฟเดน ดูซิจะได้อะไร โฟเดน โฟเดน เติมไป39 บาทจะคุ้มไหม ว้า แต่เราคุ้มไปแล้ว อันหนึ่ง เดี๋ยวค่อยเล่า โฟเดน อังกฤษไหม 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 โอ้โห อังกฤษแต่ได้ มา มาเตซ่า ใช่ไหมอ่านมั่ว มาเตซ่า โอ้โห เอามาทำไม อยากได้ฟิลโฟเดน อยากได้ฟิลโฟเดน เปิดไป เปิดไปดูที่ได้อะไร ขอฟิลโฟเดน ฟิลโฟเดน ได้อะไร อังกฤษเหมือนกัน โอ้โห แบ็กซ้าย แบ็กซ้ายอาร์เซนอล ไม่เอาตัวนี้ ทอมซินซัว โอ้โห ไม่อยากได้ เอามาทำไม ไม่ได้ต้องการเลย มา เราได้ภารกิจมาแล้ว ไปทำภารกิจมา ได้อีก100 ทอง เอ้ย ยังไม่ได้รับ โอ้ย ประสาทหลอนแหละ รีบจัด โอ้ย ได้อะไรวะ นี่ เราทำภารกิจ อันนี้ไม่ใช่100 ทองนี่หว่า อันนี้ทำภารกิจ เก็บ จะได้ฟิลโฟเดน ไอตัวนี้ก็ได้ ตันต้อง101 ดูซิจะได้ปะ ฟิลโฟเดน ฟิลโฟเดน สองตัวนี้แหละ ตัวไหนก็ได้ แต่ก็อยากได้ฟิลโฟเดน ดูซิจะได้อะไร ฟิลโฟเดนไหม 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 ฟิลโฟเดนหรือเปล่า ฟิลโฟเดนหรือเปล่า โอ้โห ลีกสเปน ลิลิก้า เอามาทำไม ใครวะ กาลาเกอร์เหรอ กูรูกาลาเกอร์ มันอ่านว่าอย่างเงี้ย ไม่ใช่ มา นี่ทนไม่ไหวเติมมาอีก100 ทอง หมดไป39 39 6 ก็เยอะอยู่อะ อยากได้ ไอ้นี่จะได้อะไร ไม่ได้โฟเดนก็ขอลีกสเปน ไอ้ตัวนั้นก็ได้ ชื่ออะไรนะ เอาพลิกได้อะไร อยากได้ฟิลโฟเดน ฟิลโฟเดนโอ้โห ได้ลีกสเปนตัว101 101ชื่ออะไรวะ
That's what she said.
เป เด้เหรอ เปเด้ อันนี้ก็ถือว่าคุ้มถือว่าไม่เกลือ ถือว่าไม่เกลือ ดูดิเอามาลงกลางลุกได้ปะ มาลงกลางลุก อ่ะมาลงกลางลุกอ้าวค้างเครื่องร้อน โอ้101โอเคฝากกดติดตามด้วย เป็นกำลังใจในการทำคลิป